ผมพูดความจริงแล้วเนี่ยครับพี่ผมกลัวครับ
กูถามครั้งสุดท้ายว่าแก๊งมึงได้เข้าร่วมไหม8
ครับพี่
บาปอะ
ผมยืนฟังเฉยๆครับพี
มึงตามรีเฟกมาดิไอเทล
่
เอารีเฟกมาขายดิสัตว์มึงเหลี่ยมใช่ปะ
ได้ครับรีเฟกกำลังมาบอส
ไม่ต้องพูดความจริงกูปล่อยเลยนะแต่ถ้ารีเฟกมาแพมแพมแพมมึงซวยนะกูบอกก่อน
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB Studio นะครับก่อนเข้าเนื้อหาคลิปฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเนาะก็คลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเพิ่งอาบน้ำเสร็จหัวยังเปียกอยู่เลยนะครับก็ต้องมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปพูดถึง story ในเมือง Summer City กันนะครับก่อนอื่นก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือว่าสำหรับใครที่รู้แล้วก็จะมาอธิบายคร่าวๆก่อนละกันสำหรับ Summer City เนี่ยจริงๆแล้วก็คือ AGK เดิมกับ New World หรือว่า Someday เดิมเนี่ยมารวมเมืองกันกลายเป็น Summer City และแก๊งในแต่ละเมืองเนี่ยก็มารวมกันในเมืองเดียวนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ทำไมผมต้องมาพูดถึง Summer City นะครับก็ต้องบอกว่าเมื่อวานได้ติดตามชม story ใน Summer City เนาะก็อย่างที่รู้กันเนาะถ้าใครติดตาม Summer City เนี่ยก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมี story แบบสนุกให้ได้ชมแล้วก็มีความเป็น roleplay ของแต่ละแก๊งนะครับซึ่งมันทำให้ผมนึกถึง GTA ในช่วงยุคก่อนหน้านี้ที่แต่ละแก๊งเวลาจะมี story กันเนี่ยก็ต้องมีเรื่องราวมีความบาดหมางกันมีปมที่แบบเกี่ยวเนื่องกันนะครับมันดูแล้วรู้สึกอินไปตามเรื่องราวนั้นๆนะครับดูแล้วแบบ story มันดูแล้วสนุกมากขึ้นนะครับแต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นอายตรงนั้นน่ะมันเหมือนกับมันเริ่มหายไปแล้วอะมันกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยมีปากเสียงกันนิดหน่อยกูไม่พอใจกูเปิด story เลยหรือว่าขับรถชนกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันก็สนุกครับมันสนุกแต่ว่ามันดูแล้วไม่อินไปกับ story นั้นๆนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ย Summer City มันทำให้แบบผมรู้สึกว่าเฮ้ย story แบบนี้เว้ยมีเรื่องราวของแต่ละแก๊งแบบนู้นแบบนี้มันดูแล้วน่าติดตามถ้าใครหลายคนคิดเหมือนผมก็กดไลค์มานะครับหรือกด1มาในคอมเมนต์ก็คืออย่างที่รู้กันพอแก๊ง2เมืองเนี่ยมันมารวมกันเนี่ยมันก็มีช่องทางที่จะปูเรื่องราว story เข้าใจป่ะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายสังเกตได้ อย่างที่ทุกคนได้ติดตามในซัมเมอร์เนาะมันมีการแบ่งขั้วกันระหว่าง LK ที่เป็นหัวเมือง AGK กับ Monkey King หรือ Diamond Head ที่เป็นหัวเมืองใน Summer เนี่ยก็มีการแบ่งขั้วกันแล้วก็ตั้งองค์กรขึ้นมาอย่าง 8 บาทนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยถ้าใครดูในฝั่ง LK ที่เรียก MKK Diamond Head หรือว่าแก๊งในเมืองที่อยู่ในองค์กรเนี่ยมาคุยอ่ะมันดูแล้วแบบเฮ้ยแม่งมีเรื่องราวอ่ะมันมีเนื้อเรื่องว่ะแล้วแบบพอเขาเล่นสวมบทบาท roleplay มันก็ทำให้ผมรู้สึกถึงความมันในการเล่น story อย่างน้อยก็คือเวลามี story เนี่ยมันก็จะอ้างอิงจากเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกันนั่นเอง พอมันมารวมกัน2เมืองเนี่ยมันมีช่องทางการเล่น story ได้แบบเยอะเลยนะซัมเมอร์นะตอนนี้อย่างเห็นได้ชัดตอนนี้ก็แบ่งขั้วกันแล้วนะไม่ว่าจะเป็น LK RF นะครับก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง MKK กับ Diamond Head ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับคือมันดูแล้วแบบสนุกมันสนุกกว่าช่วงหลังๆมาที่แบบแก๊งแต่ละแก๊งมันดูแบบรู้จักกันเกรงใจกันแล้วแบบเวลามี story กันเนี่ยมันก็ดูแบบไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่หลังๆมาก็จะปู story แบบไปแทงกันมีปากเสียงหรือว่าหลุดบัฟกันแค่นิดๆหน่อยๆแล้วเวลามี story มันก็สนุกแหละครับแต่ว่าเวลาคนดูมันก็จะไม่ค่อยอินเหมือนช่วงแต่ก่อนถ้าใครติดตามชม GTA แต่ก่อนโอ้โห กว่าจะมี story กันได้เนี่ยก็ต้องแบบสวมบทบาท roleplay แบบมีเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกันนู่นนี่นั่นนะครับดูแล้วแบบแม่งสนุกว่ะแล้วเมื่อวานซัมเมอร์มันทำให้เห็นนะว่ามีอะไรให้ติดตามได้อีกเยอะเลย story ในเมืองนะถ้าใครเห็นด้วยกดหนึ่งมาจริงๆผมต้องบอกอย่างนั้นเลยว่าสนุกจริงนะครับเมื่อวานอย่าง MKK ที่แต่ก่อนเนี่ยเป็นหัวเมืองหลักก็มาอยู่ในบทบาทที่ต่ำลงมาก็คือเป็นมวยรองนั่นเองเช่นเดียวกับ Diamond Head ที่เหมือนพยายามจะขึ้นมานะผมแต่ว่าก็โดน LK ไปล่าสุดก็ต้องยอมหมอบลงมาก่อนนะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีเรื่องราวที่แบบทำยังไงเพื่อจะไปเล่น LK เล่นกับ RF นะครับมีตัวละครเข้ามามีอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นเข้ามาคือแม่งสนุกมันสนุกแน่นอนเชื่อผมนะครับสำหรับ story ใน Summer City โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ